สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการวัดความยาว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าในหน่วยการวัดความยาวเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง เมื่อนักเรียนเรียนจบในบทนี้แล้วนักเรียนสามารถ 1. วัดและบอกความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร 2. คาดคะเนความยาวเป็นเมตร 3. เปรียบเทียบความยาวโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตร 4. แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเรามารู้จักเครื่องมือการวัดความยาวกันนะคะ เครื่องมือชนิดนี้นักเรียนเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าไม้บรรทัดเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะไม้บรรทัดเราใช้วัดอะไรบ้างใช้วัดสิ่งของอย่างเช่น ความยาวของดินสอ ความยาวของปากกา ความยาวของยางลบใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้เครื่องมือในการวัดให้เหมาะสมกับสิ่งของที่เราจะวัดด้วยนะคะ ต่อไป การวัดความยาวอันต่อไปก็คือ อันนี้เราเรียกว่า สายวัดตัวเก่งมากค่ะ นักเรียนทำไมเราจึงเรียกว่าสายวัดตัว เพราะว่าสายวัดตัวอันนี้มีความยืดหยุ่นใช่ไหมคะ สามารถโค้งงอไปตามลำตัวของเราได้ เราเคยวัดตอนไหนบ้างคะเก่งมากค่ะ อย่างเช่นตอนที่เราไปซื้อกระโปรงหรือกางเกงที่ร้านขายชุดนักเรียนใช่ไหมคะ เขาจึงใช้สายวัดตัววัดความยาวของเอวของเราหรือความยาวของกระโปรงให้เราใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราใช้ไม้บรรทัดได้ไหมคะลูก ไม้บรรทัดวัดรอบเอวไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะไม้บรรทัดโค้งงอตามลำตัวไหมไม่ได้โค้งงอตามลำตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้เครื่องมือในการวัดจะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยนะคะลูก เครื่องมือในการวัดความยาวอันต่อไปนะคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ยนักเรียนรู้จักไหมคะ เครื่องมือชนิดใด เก่งมากเลยค่ะ เราเรียกว่าไม้เมตรทำไมถึงเรียกว่าไม้เมตร เพราะมันมีความยาวเท่ากับ 1 เมตรนะคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เครื่องมือการวัดความยาวชนิดต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นภาพแล้ว อันนี้นักเรียนเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าตลับเมตรนะคะ แต่เราสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งที่เป็นภาษาทางการได้ว่า สายวัดชนิดตลับนะคะ สายวัดชนิดตลับอันนี้ใช้ทำอะไร นักเรียนอาจจะเห็นคุณพ่อ เคยใช้วัดใช่ไหมคะ อย่างเช่นวัดความกว้างของประตู ความสูงของประตู ความสูงของตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะลูก หรือความ กว้างของ สนามหญ้าใช่ไหมคะสนามฟุตบอลที่โรงเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือในการวัดความยาว เราควรใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งของหรือขนาดของที่เราวัดนะคะลูกเราต้องใช้ให้เหมาะสมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเซนติเมตรนะคะ ใช้อักษรย่อว่าซมจุดนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า1เซนติเมตรเนี่ยเป็นอย่างไร เรามารู้จักหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรกันก่อนค่ะ เซนติเมตรเกิดจากมิลลิเมตรนะคะลูก มิลลิเมตรกี่ มิลลิเมตรถึงเท่ากับ1เซนติเมตร เรามาดูกันค่ะ จาก0ไปหา1จะมีขีดเล็กๆนะคะ นักเรียนสังเกตจากไม้บรรทัดของตัวเองก็ได้นะคะ ลองนับดูลูกว่ามีขีดเล็กๆเนี่ยทั้งหมดกี่ขีด เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด 10 ขีดเราจึงเรียก ถ้า 1 ขีดเราเรียก 1 มิลลิเมตร ถ้ามี 10 ขีดเราเรียกว่า เราอ่านว่า 10 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้น 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดู 3.1 การแก้ปัญหาการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรนะคะ เมื่อคุณครูให้รูปภาพรูปนี้มาแล้วให้นักเรียน บอกความยาวของกบเหลาดินสอให้กับคุณครูนะคะ เราจะทราบได้อย่างไร ว่ากบเหลา ดินสออันนี้ยาวเท่าไหร่เรามาดูกันค่ะ เส้นประนี่สีแดง ชี้ที่เลข0ใช่ไหมคะลูก จุดเริ่มต้นของมันอยู่ที่เลข0ปลายของกบเหลาดินสออยู่ที่เลข5เพราะฉะนั้นกบเหลาดินสออันนี้ยาวกี่เซนติเมตรคะ5เซนติเมตรนั่นเอง ต่อไป ข้อต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูกันเลยค่ะ ข้อต่อไปนี้นะคะ คุณครูอยากทราบความยาวของดินสอ นักเรียนสังเกตเห็นหรือยังคะว่าดินสออยู่ตรงไหน ดินสออยู่ข้างล่างนี้นะคะลูก ดินสอของเรา ไม้บรรทัดวางแบบนี้ เราสามารถหาความยาวของดินสอได้ไหมคะ ได้นะคะ แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราถือไม้บรรทัดอยู่เราจะวัดสิ่งของเราจะต้องนำสเกลหรือ เลขศูนย์นี้นะคะ ไปไว้อีกด้านหนึ่งของสิ่งของที่เราจะวัดนะคะ หรือเราเอามาไว้ที่ตูดของดินสอก็ได้นั่นเองนะคะ แต่อันนี้ไม้บรรทัดมันกำหนดความยาวไว้แล้วว่า ดินสอเนี่ยเริ่มวัดที่เลขอะไรคะ เลข3 แล้วปลายของดินสออยู่ที่เลขอะไรลูก อยู่ที่เลข 24 ใช่ไหมคะ เราก็สามารถหาความยาวของดินสอได้ นักเรียนมีวิธีคิดไหมคะว่าจะคิดอย่างไร คุณครูคะหนูขอนับค่ะ ได้เลยค่ะลูกนับต่อไปเลย อันนี้ก็คือนับต่อจาก 3 ใช่ไหมคะ 4 นี้ก็คือ1เซนติเมตร 5 ก็คือ2เซนติเมตร 3เซนติเมตร 4เซนติเมตร 5เซนติเมตร 6เซนติเมตร 7เซนติเมตร 8เซนติเมตร โอ้ กว่าจะถึง เอานับไปให้ถึงค่ะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 และ 21 เซนติเมตรนั่นเอง กว่าเราจะนับเสร็จเป็นไงคะ เพื่อนทำไปแล้ว 5 ข้อนะคะนักเรียน เรามีวิธีคิดที่ง่ายกว่านี้ค่ะ ให้นักเรียนเอาปลายของดินสอ ความยาวของปลายดินสอลบด้วยความยาวของท้ายของดินสอคือจุดเริ่มต้น จุดปลายลบจุดเริ่มต้นนะคะ 24 ลบ 3 ตอบ 21 เซนติเมตร ยาวเท่ากันกับที่เรานับเมื่อกี้ไหมคะ เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นเราจะนับทีละช่องอยู่ไหม ไม่นับนะคะ นักเรียนทันเพื่อนไหมคะ ถ้านับอยู่ไม่ทันเพื่อนนะคะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อต่อไปคุณครูอยากทราบความยาวของดินสอสี ดินสอสีอยู่ตรงไหนเอ่ย สีอะไรคะ มีสีแดง ดินสอสี มาดูกันค่ะ ความยาวของดินสอสีนี้ยาวเท่าใด วิธีคิดง่ายที่สุดเลย คือเอาความยาวส่วนปลายลบด้วยความยาวส่วนต้นนั่นเอง ความยาวส่วนปลายของดินสอสีนี้ยาวเท่าไหร่ลูก 27 เซนติเมตรใช่ไหมคะ ความยาวส่วนต้น ของดินสอสียาว 10 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราเอา 27 ตั้ง แล้วลบด้วย 10 คนเก่งตอบเลยค่ะ ความยาวเท่าไหร่ดินสอสีอันนี้ยาว 17 เซนติเมตร ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปคุณครูอยากทราบ ว่าปากกายาวกี่เซนติเมตร วิธีคิดของเราก็คือนำความยาวส่วนปลายปากกาของเรายาวอยู่ที่ 27 เซนติเมตรนั่นเอง มาดูส่วนต้นค่ะ ส่วนต้นก็คือท้ายของปากกายาวอยู่ที่ 3 เซนติเมตร เราคิดยังไงนะ เอา 27 ตั้ง ลบด้วยอะไรคะ ลบด้วย 3 เพราะฉะนั้นข้อนี้ปากกายาวกี่เซนติเมตร 24 เซนติเมตร เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคุณครูอยากทราบ ว่ายางลบแท่งนี้ยาวกี่เซนติเมตร คิดอย่างไรนะ เก่งมากเลยค่ะ เอาความยาวส่วนปลายของยางลบลบด้วยความยาวส่วนต้น เพราะฉะนั้นข้อนี้คิดเลขเร็วได้เลย 30 เซนติเมตรลบ 24 เซนติเมตรเท่ากับ 6 เซนติเมตรค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ การวัดความสูงนะคะนักเรียน การวัดความสูงก็คือวัดจากล่างขึ้นไปข้างบน หรือวัดจากบนลงมาข้างล่างนะคะ มาดูค่ะนักเรียน แก้วตาสูงกี่เซนติเมตร หลายคนอาจจะตอบเร็วเลย คิดให้ดีก่อนนะคะ แก้วตายืนอยู่บนอะไร แก้วตายืนอยู่บนลังไม้นั่นเอง เราจะต้องเอาความสูงของแก้วตาก็คือ 150 ตอนนี้ใช่ไหมคะ ลบกับ อะไรลูก ปลายเท้าของแก้วตา ลังมีขนาดสูงอยู่ 30 เพราะฉะนั้น 150 ลบ 30 ตอบ 120 เพราะฉะนั้นแก้วตาสูง 120 เซนติเมตรนั่นเอง ไปนะคะ ตู้เสื้อผ้าสูงเท่าไหร่ สังเกตนะคะนักเรียน ตู้เสื้อผ้ามีรองอยู่บนอะไรไหม ไม่ได้รอง ขาของตู้เสื้อผ้าจะตรงกับเลข 0 ข้างล่างใช่ไหมคะ และความยาวส่วนปลายของตู้เสื้อผ้าของเราก็คือ 180 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าอันนี้สูง 180 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ไปนะคะ มาดูความสูงของพัดลมกันค่ะ พัดลมถ้ามองอย่างนี้พัดลมสูงเท่าไหร่120ถ้าเราตอบ120ถูกหรือผิดคะ ผิดนั่นเองเพราะว่าพัดลมวางอยู่บนอะไรลูก วางอยู่บนเก้าอี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาความยาวส่วนบนของพัดลมก็คือ120ลบด้วย50เพราะฉะนั้น ตอบเท่าไหร่คะพัดลมสูง70เซนติเมตรเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อ 3.2 นะคะการวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะ เรามาดูกันก่อนนะคะอันนี้เราเรียกว่าไม้เมตร และอันนี้เราเรียกว่าสายวัดชนิดตลับหรือตลับเมตรนั่นเองค่ะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร เมตรใช้อักษรย่อว่า มแล้วก็จุดนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาฟังเพลงหน่วยการวัดกันค่ะ
เพลงหน่วยการวัด พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตรพันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ดี
ต่อไปนะคะเป็นการวัดความยาวหน่วยเป็นเมตรและเซนติเมตรค่ะนักเรียนเรามาดูกันค่ะอันนี้มีเชือกทั้งหมดกี่เส้นคะ4เส้นเก่งมากเลยค่ะเส้นที่1เส้นบนสุดสีอะไรคะ สีเชือกสีแดงเส้นที่2เชือกสีอะไรคะเชือกสีเขียวเก่งมากค่ะ เส้นที่3เชือกสีอะไรคะเชือกสีเหลืองเก่งมากค่ะและเส้นที่4เส้นสุดท้ายคือเชือกสี ฟ้านั่นเอง ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ไม้เมตรของเรา เนี่ยไม้เมตรเริ่มจาก0ไปจนถึง100เซนติเมตรอันนี้1เมตร ต่อไปไม้เมตรอันที่2จาก0ไปที่100อีก ตรงนี้เราเรียกว่า2เมตรนะคะ และสุดท้ายจาก0ตรงนี้ไปจนถึง100ข้างหลัง เราเรียกมันต่อด้วยไม้เมตรอันที่3เราอ่านว่า3เมตรนะคะ ไม้เมตรต่อกัน3อัน อ่านว่า3เมตรนะคะ ต่อไปเรามาตอบคำถามกันค่ะ เชือกสีเขียวยาวเท่าไหร่ นักเรียนสังเกตไหมคะว่ามีแว่นขยายอยู่ทั้งหมด4อัน ซึ่งเขาซูมให้ดูว่าเส้นปลาที่ลากลงมาเนี่ยแสดงเลขอะไรนะคะ เรามาดูกันค่ะ เชือกสีเขียวยาว ทีนี้เชือกสีเขียวยาว เชือกสีเขียวยาว เลย1เมตรไปใช่ไหมคะ1เมตร1เมตรเท่าไหร่ มาดูที่แว่นขยายปลายของเชือกสีเขียวกันค่ะ1เมตรกี่เซนติเมตรคะ แสดงเลข35แสดงว่าเชือกสีเขียวยาว1เมตร35เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ต่อไปนักเรียนมาดูกันค่ะ ว่าเชือกสีแดงยาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร มาดูค่ะ เชือกสีแดงอยู่ด้านบน เชือกสีแดง ยาวเกิน1เมตรไปแล้วมาดู ยาวเกิน2เมตรไปแล้วด้วย มาดูค่ะ ปลายของเชือกสีแดงยาวเท่าไหร่2เมตร กี่เซนติเมตรคะ ในแว่นขยาย35เซนติเมตร เพราะฉะนั้นเชือกสีแดงยาว2เมตร35เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย ข้อที่3เขาให้หาความยาวของเชือกสีเหลืองใช่ไหมคะ ว่ายาวกี่เมตร กี่เซนติเมตร เรามาดูเชือกสีเหลืองกันค่ะ จุดเริ่มต้นของเชือกสีเหลืองจะอยู่ที่เลข0นะคะ ปลายของเชือกสีเหลืองแสดง เลขอะไรลูก80ใน แว่นขยายใช่ไหมคะ เชือกสีเหลืองยาวมากกว่า1เมตร1เมตรกี่เซนติเมตร80เซนติเมตรนั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อไปเชือกสีฟ้ายาวเท่าไหร่1เมตร2เมตร2เมตรกี่เซนติเมตรคะ50เซนติเมตรเก่งมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเชือกสีฟ้ายาว2เมตร50เซนติเมตรและคำถามข้อที่5ถามว่า เชือกสีอะไรยาวที่สุดตอบเลย สีฟ้าเก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่6ถามว่าเชือกจุดๆเส้นใดสั้นที่สุดคะ เก่งมากเลยค่ะ ตอบเชือกสีเขียวนั่นเอง ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Live Worksheet ซึ่งเป็นลิงก์ที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ให้นักเรียนเช็คความเรียบร้อยนะคะ ลูกในการทำใบงาน เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของ Live Worksheet เราเคยใช้กันไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งคำตอบกด Finish สีฟ้าข้างล่างนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่กด Finish สีฟ้าข้างล่างคำตอบจะยังไม่ถูกส่งมาหาคุณครูนะคะ และให้นักเรียนกรอกข้อมูลของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบ ในส่วนของการแก้ปัญหาการวัดความยาว เป็นเซนติเมตรและ การวัดความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตรเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ บ๊ายบาย